โครงการยกระดับคุณภาพสังคมผู้สูงอายุและเตรียมความพร้อมสู่วัยเกษียณ ประจำปี 2565 ของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะ ปีนี้เราลงมาดำเนินการดำเนินงานในพื้นที่เทศบาลตำบลขามใหญ่ ที่มาของโครงการก็เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ย เราสังคมของเราเนี่ยเป็นสังคมผู้สูงวัยนะคะ ดังนั้นในพื้นที่ของเทศบาลตำบลขามใหญ่เนี่ยก็มีผู้สูงวัยอยู่จำนวนมากนะคะ แล้วก็มีโรงเรียนผู้สูงอายุนะคะ ที่ดำเนินงานโดยเทศบาลตำบลขามใหญ่นะคะ แล้วก็เทศบาลตำบลขามใหญ่เนี่ยก็เป็นพื้นที่บริการของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี แล้วก็เคยไปร่วมกิจกรรมกับทางมหาลัยเนี่ยหลาย ๆ โครงการนะคะ เราก็เล็งเห็นความสำคัญของผู้สูงอายุว่า เพื่อที่จะมาพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุให้มี ความรู้แล้วก็มีศักยภาพในการที่จะดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ มาสร้างคุณค่าในตัวเองให้กับผู้สูงอายุนะคะ คือผู้สูงอายุเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือยังมีสุขภาพแข็งแรงอยู่นะคะ ก็คือทำยังไงที่จะทำให้บั้นปลายของชีวิตของผู้สูงอายุเนี่ยสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณค่าและมีความสุข เราก็เลยมีแนวคิดว่า เราจะมาทำโครงการมาทำกิจกรรมที่จะเสริมสร้างพัฒนาอาชีพ ที่จะทำรายได้สร้างรายได้ให้กับผู้สูงอายุ เพื่อที่ผู้สูงอายุเนี่ยจะได้มีรายได้ แล้วก็สามารถพึ่งพาตัวเองได้นะคะ แล้วก็มีความภาคภูมิใจในตัวเองไม่เป็นภาระให้กับลูกหลานนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุกิตาปากหวาน ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมเทศบาลตำบลขามใหญ่ค่ะ วันนี้ก็รู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทางคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ให้ความสำคัญกับคนในชุมชนของเทศบาลตำบลขามใหญ่ ค่ะได้นำโครงการยกระดับคุณภาพสังคมผู้สูงอายุ และเตรียมความพร้อมก่อนวัยเกษียณค่ะ ได้นำกิจกรรมดีๆ มาให้กับ เทศบาลตำบลขามใหญ่ ซึ่งในตัวดิฉันเองก็คาดหวังว่า กิจกรรมนี้จะมีประโยชน์กับตัวผู้สูงอายุ แล้วก็ผู้ที่จะก้าวเข้าสู่วัยผู้สูงอายุ รวมทั้งผู้ที่ทำหน้าที่ดูแลผู้สูงอายุค่ะกิจกรรมในวันนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมเริ่มต้นที่ได้พบปะกัน แล้วก็ได้มาร่วมประชุมปรึกษาหารือหรือว่าประชาคม ซึ่งเป็นแนวคิดที่ดีที่ทางคณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์ราชภัฏนะคะ ได้รับฟังความคิดเห็นของประชาชนของผู้สูงอายุ ว่าอยากจะทำอยากจะให้ส่งเสริมให้สนับสนุนช่วยเหลือ ในเพื่อให้เขายกระดับคุณภาพชีวิตในด้านใดบ้าง ซึ่งในวันนี้เนี่ยจากประเด็นที่ ท่านผู้เข้าร่วมกิจกรรมก็คือผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ดูแลผู้สูงอายุได้นำเสนอมา ก็มีทั้งในเรื่องของการดูแลสุขภาพ ดูแลคุณภาพชีวิต แล้วก็การส่งเสริมอาชีพรายได้ ซึ่งก็มีอยู่หลายหลักสูตรที่ผู้สูงอายุสนใจ อย่างเช่นการเลี้ยงสัตว์ กบ ปูนา หอยขม หนูนา เป็นต้น หรือการแปรรูปอาหาร การถนอมอาหาร การประกอบอาหารขนมเบเกอรี่ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ
สวัสดีครับ ผมนายเสงี่ยมทรจักร เป็นตัวแทนของหมู่ที่ 5 และก็เป็นประธานอสม ของหมู่ที่ 5 ได้เข้ามาร่วม อบรมในโครงการของทางราชภัฏได้จัดขึ้น ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากครับ เพราะว่าได้รับความรู้และได้เสนอโครงการมา เป็นโครงการที่มีประโยชน์สำหรับผู้สูงอายุของเราเป็นอย่างมากครับ และก็ผมก็ได้เสนอโครงการ การเลี้ยงกบ การเลี้ยงปูและก็เลี้ยงหอยขม ซึ่งเป็นโครงการที่สามารถต่อยอดไปได้นาน และก็เป็นโครงการที่เลี้ยงแล้วมีตลาดรองรับ เป็นสินค้าที่ ตลาดต้องการมาก และเป็นตลาดที่ คนนิยมใช้นิยมบริโภค ถือว่าเป็นอาหารที่ ปลอดสาร ปลอดภัยต่อชีวิตของผู้บริโภค
ก็โครงการนี้ก็มี กระบวนการดำเนินงานอยู่หลายขั้นตอนด้วยกันนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ย เราก็จะลงมาพบปะกับผู้สูงอายุก่อนนะคะ มาศึกษาสถานการณ์ของผู้สูงอายุในพื้นที่ตำบล เทศบาลตำบลขามใหญ่ แล้วก็มาสอบถามปัญหาและความต้องการนะคะ ว่าผู้สูงอายุเนี่ยต้องการจะพัฒนาศักยภาพในเรื่องอะไร ต้องการให้โครงการเข้ามาเสริมสร้างความรู้ในเรื่องอะไรนะคะ แล้วก็ต้องการที่จะสร้างรายได้พัฒนาอาชีพอะไรที่สามารถที่จะเหมาะกับ ศักยภาพและก็ความสนใจของผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่ลงมาศึกษาบริบทของผู้สูงอายุ แล้วก็มาวิเคราะห์นะคะ ปัญหาและความต้องการ ซึ่ง ก็ วันนี้เราก็ได้ข้อเสนอหลาย ๆ อย่างนะคะ ก็เราก็คงต้องนำไป ทำข้อสรุปแล้วก็ทำแผนร่วมกัน ซึ่งการดำเนินงานเนี่ยก็จะเป็นการดำเนินงานร่วมกันระหว่างคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ร่วมกับ ชมรมผู้สูงอายุนะคะ เทศบาลตำบลขามใหญ่ แล้วก็เทศบาลตำบลขามใหญ่ แล้วก็รพสตของขามใหญ่ด้วยนะคะ
ใดหนอ เป็นเคยกันผู้ใดหนอบ่เคยไปนอมันจังสิของว่าเป็นเจ้าสาหนอแม่น้อง แม่น้องมันคือสิบ่อยกาบ่เป็นไอ้นั่นละนานวลนวลนา ละนานวลนวลนา ทั้งตาผู้ปักใจใน ทั้งตาผู้ปักใจในอยากเป็น
ท้ายสุดนี้นะคะ ดิฉันในนามของ ผู้สูงอายุ และก็กลุ่มดูแลผู้สูงอายุในเขตเทศบาลตำบลขามใหญ่ ก็ขอขอบคุณคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ที่ได้นำโครงการกิจกรรมดีๆ มาสู่พี่น้องชาวตำบลขามใหญ่ เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในโอกาสถัดๆไปถ้ามีโครงการที่ดีๆ ที่จะพัฒนาหรือส่งเสริมคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนเทศบาลตำบลขามใหญ่ ก็หวังว่าท่านจะนึกถึงเราเป็นอันดับแรก ขอบคุณและสวัสดีค่ะ